เคนทำอะไรครับผม
ดำ
เคนทำอะไรครับผม เคนทำงานเหรอครับ
อืม
เคนคิดคิดงานอยู่เหรอครับ ป้าขอเก้าอี้ได้ไหมครับ ป้าขอเก้าอี้ได้ไหมครับ
อืม
ไม่ได้เหรอทำไมเหรอครับ
นอน
หนูทำงานก่อน เอาแล้วงานป้าล่ะครับ งานป้าล่ะป้าขอเก้า
ดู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 
ป้าขอเก้าอี้ได้ไหม
ดู ดินดูดีดีดา
เคนเคนครับ
ดินดิน
ป้าขอเก้าอี้ได้ไหมครับผม เคนครับ
อีอี
ป้าอยากนั่งอี้ลูก
อีอีนี่ไงอี
หนูนั่งนี้ได้ไหมหนูนั่งเก้าอี้นี้ได้ไหม
นั่ง
หนูหนูนั่งนี้ได้ไหมครับป้านั่งนั้นนั่นเก้าอี้ป้านะครับ ป้านั่งได้ไหม ป้าขอนะ
ได้ไหมคะ
นั่งนี้นั่งนี้
ป้านั่งได้ไหม
นี่นี่นี่นั่งนั่ง
อืมเก้าอี้ป้าหนูทำอะไรอยู่หนู work
ดำ
หนูทำงานหรือเปล่า
หนึ่ง
หนู work หรือเปล่าครับ
ดำหนึ่ง
ทำงู
หนูทำงานเหรอ ให้ป้าทำงานได้ไหมครับ ป้าขอได้ไหมครับ ป้าขอได้ไหมครับ
อืม
ไม่ได้เหรอครับ ป้าอยากทำงานน่ะลูกป้าทำงานได้ไหม
อืม
ป้าอยากได้เก้าอี้อ่ะลูกได้ไหมครับ
นั่นดูมา
ใครซื้อมาครับ ป้าซื้อมาไม่ใช่เหรอ
ดู
ใครซื้อครับ
เด้ง
เคนซื้อเองเหรอ
เด้งดึง
เคนซื้อป้าซื้อนะ
ได้ไหม
เก้าอี้ป้าซื้อมานะ
อืม
ไม่ใช่หนูซื้อนะครับ
ซื้อกี่บาทอะลูก
กี่บาท
หนูหนู
เก้าแปดเก้า
เก้าบาท หนูซื้อเก้าบาทเองเหรอ มีใครที่ไหนขายเก้าบาทแล้วลูก ป้าขอเก้าอี้ได้ไหมครับขอทำงานหน่อยนะครับ
นี่
หนูงานยุ่งขนาดนั้นเลยเหรอครับ ทำงานหรือเปล่า work หรือเปล่าครับ work hard เหรอลูก ป้าขอเก้าอี้หน่อยได้ไหมครับ
อ่ะไม่
ได้ไหม
ไม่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 
ทำไมล่ะครับ
ดำน้ำอยู่
หนูทำงานอยู่งานมันยุ่งขนาดนั้นเลยเหรอลูก
โอ้ยจริงแหละ
ต้องส่งงานพรุ่งนี้หรือเปล่าล่ะ
เออบลาบลาบลา
เปล่าอ่าถ้าไม่เปล่าก็แลกเก้าอี้กันก่อน
เนี่ย ตรง
นี่ป้าต้องส่งงานก่อนนะ
ตรงนี้เนื้อเออ
เครียดเครียดเครียด
เครียดเลยเหรอ
โอ้ยดู
อืมอืม
งานมันเครียดขนาดนั้นเลยเหรอครับ
อื
หืม
ม
เสร็จไหมเนี่ยคืนนี้หันหัวไปหันหัวมาอย่างนี้เสร็จไหมครับ
เจ็บยัง
ยัง
เครียดจัง งานมันเครียดขนาดนั้นเลยเหรอครับ
อืม
ทำไมอ่ะลูกไม่พูดเหรอ ไม่ต้องพูดใช่ไหมครับ
วาดรูปอะไรครับ
วัด
วาดรูปอะไรครับไหนโชว์ให้ด้าดูซิวาดรูปอะไรลูก น่ะเลอะโต๊ะแล้วนั่นน่ะ
นี่ นี่เด่น
เคนวาดรูปอะไรครับ
นี่ วัด
วาดอะไรอ่ะมะหมาหรือเปล่า
ไหนลูก วาดใครครับ
มาหมา
ใช่เหรอ
มาหมา
หรือปลา
ตาแบบดูแบบเด้า
เก้าหกแปดเก้า
แบบเด้าแบบจิตตุกบ้า
เก้าแปดเจ็ดหก
ลูกบ้าเจ็ดเด้าเจ็ดเจ็ดหกเจ็ด เด้า
ป้าขอเก้าอี้หน่อยนะครับ
เออไม่เอา
ทำไมอะลูก
อีนี้
หนูนั่งตอนนี้ดิหนูนั่งเก้าอี้นี้ได้ไหม
อะไรอีนี่
ดำรัน
หนูทำงานเหรอครับ
ดำ เยอะ
อ๋อ
นี่
เยอะ
อ๋อมีงานเยอะด้วยให้ป้าช่วยทำไหมครับ
นี่ นี่ดูดูมาเดี๋ยว
ซื้อมาเดี๋ยว ป้าเป็นคนซื้อเก้าอี้นี้มานะ
เดี๋ยวดูนี่
มันไม่ใช่ของเคนนะครับ
ดังดินดิน
ของเคนเคนอ้าว
บูดบอก
พูดบอกอีก
ไม่อ่ะ
พูดบอก
แล้วหนูซื้อมาเท่าไหร่ถ้าเป็นเก้าอี้หนูซื้อมาเท่าไหร่กี่บาท
เดินใน ในบูดนี้
ปูดนี้เลยเหรอซื้อมากี่ดอลครับซื้อมากี่ดอล
ดินดิน
สี่ดอล ไม่ใช่สี่ดอลละมั้ง
โอ้ ย
หนูซื้อมาสี่ดอลเองเหรอ ไม่ใช่ละมั้งมั่วไหมเนี่ย
เออเออดูดูดู
ป้าขอเก้าอี้ก่อนได้ไหมครับ
ไม่
ได้ไหมขอนะ
ไม่เอา
เป็นเด็กน่ารักใช่ไหมครับ
อืมไม่เอา
ป้าขอได้ไหม ป้ามีงาน work เยอะๆเลยป้างานยุ่งเลย
อุ้ยเยอะเลยเหรอ
ป้าขอขอได้ไหม
ไม่เอาอ่ะ
ได้สิลูก
ไม่เอาอ่ะ
ไม่เอาอ่ะ
เป็นเด็กดีไม่ใช่เหรอ ป้าอยากนั่งอ่ะลูก
นี่
แชร์กันไหม
นี่
แชร์ได้ไหมครับแชร์ได้ไหมครับ
แบบนะ
แชร์ได้ไหมครับ
นั่ง แบบนั่งนี่
แชร์ให้ป้าได้ไหมครับ ป้าขอได้ไหมครับ
ไหนน้องผู้ชายใจดีเด็กน้อยใจดี
ขอนะครับ please
ไม่
ขอนะครับ
เป็น แบบแบบรถ
ป้าขอดีๆเนาะ
ดิน
ป้าขอดีๆนะป้าพูดเพราะๆ
อุดดิน
เคนเป็นเด็กดีมากเลยนะครับป้าขอเก้าอี้หน่อยนะครับโอเคไหม โอเคยัง โอเคยังมาเกี่ยวก้อยกันก่อนแล้วเกี่ยวก้อยกัน เกี่ยวก้อย เกี่ยวก้อยนี่เกี่ยวนิ้วก้อยเนี่ยเกี่ยวนิ้วก้อยป้าขอนะป้าขอเก้าอี้นะโอ้ย
อ่า อ่า
เอ้าทำไมอ่ะ
เนี่ย มันอยู่
เกี่ยวก้อยกันแล้วนะ เกี่ยวก้อยกันแล้วก็ต้องให้เก้าอี้สิลูกเกี่ยวก้อยกันใหม่ไหม เกี่ยวก้อยอีกทีสิ
อืมไม่เอา
ไม่เอาแล้วเหรอ ยังไงเนี่ยป้าก็ไม่มีเก้าอี้ทำงานนะสิ
เนี่ย มินนินนะนะ
ป้าไปเล่นกับพี่อิลลี่ดีกว่าโอเคไหม
มินนินนะ มืด ดังอยู่
ให้หนูนั่งนี้เลยนะนะป้าไปนั่งกับพี่เอลลี่นะครับ
นั่ง
นั่งไปเลยนะนั่งคนเดียวนะครับ
นั่ง
นั่งไปเลย ป้าไปนั่งกับพี่ลี่แล้วนะ โอเค ไม่เปลี่ยนใจนะ
ไม่เอา
ไม่เปลี่ยนใจเหรอ
ไม่เอา
ป้าไปเล่นกับพี่ลี่แล้วนะ เล่นกับพี่ลี่ดีกว่า